เดี๋ยวตำน้ำพริกเดี๋ยวเราไปหามะระมะไห่มะระขี้นกเล็กๆตามข้างทาง จิ้มน้ำพริกกัน เดินไกลหน่อย ไม่ต้องหาผักแถวแถว ข้างทางกินแล้วปลอดสาร ไปตลาดก็อันตราย เราเลยเดินเก็บหาผักเอาแถวๆเนี้ย เนี่ยอยู่แถวๆเสาไฟเนี่ยเราเห็นไหมครับ นี่นี่เสาไฟเนี่ย ไม่ได้ปลูกขึ้นเอง นกมากินแล้วมันก็ขึ้นเอง นี่ไง นี่เลย เนี่ยมันก็จะมีลูกเนี่ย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 เขาเรียกมะละมะไห่เขาก็เรียก อันเนี้ยกินดีเนี่ยเนี่ยลูกแค่เนี้ยอร่อย เนี่ย เออเก็บ อันนี้มันแก่แล้วนะอันนี้แก่ลูกใหญ่เหมือนมะระขี้นกแหละแต่ว่า มันก็จะดีกินดีเหมือนกัน เป็นของ ธรรมชาติเลยขึ้นเองนกเอามา เนี่ยเนี่ยนี่ลูกเหลืองบานเลยเนี่ย คนที่เป็นเบาหวานนี่สุดยอดเลย ลดเบาหวานได้ อืม อืม เนี่ยลูกมันลูกใหญ่ก็มี แต่ลูกขนาดนี้กำลังกิน อร่อยขมไม่มาก เดี๋ยวไปดูเพราะลูกมันเล็ก มันจะอยู่กลมกลืนกับเถามันน่ะ อืม อืม หากินยากนะ ถ้าไม่ได้อยู่ป่าอยู่ดงนี้ไม่มีกินหรอกนะ <laughs> เนี่ยเนี่ยเหลืองเนี่ยอร่อยกำลังกินเลยนะลูกเล็ก ลูกจะไม่โตมาก ต้องแหวกหา เนี่ยรู้สึกจะมีคนมาแอบ เก็บไปมั่งแล้วล่ะธรรมดามันจะดกกว่านี้ นี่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  นี่ อืม อืม เยอะแยะ ตำลึงก็มีเนี่ยตำลึงเอาไหม กินมะระอย่างเดียวก่อนตำลึงไว้ที่หลัง